สวัสดีค่ะทุกท่านจ้า มาเจอกันคลิปใหม่อีกแล้วจ้า เก็บเห็ดคือเก่า ว้ายดอกงามงามจ้าพี่น้องจ้า เป็นจังใดสำบายดีกันบ่ค่ะ เจ๊สำบายดีเลยจ้าพี่น้องจ้าเอาไปเดี๋ยวไปหากันใหม่ค่ะ ป๊าด อุ๊บ ฟังเสียง อุ้ยดอกบ่งามนะจ๊ะ หนอนมันใช่เนาะ เพีย ป๊าดเบิ่งดอกนี่ไหม เบิ่งดอกนี่งามแท้ งามแท้ๆค่ะ ป๊าดเบิ่งแน่นะ งามขนาดจ้ะ อุ๊บนี่แน่ ป๊าดงามอีหลีจ้ะ เบิ่งอันนั้นมันใหญ่เก็บบ่ได้จ้ะ ใหญ่โพดจ้ะ เอาเป็นตาสะอ้อนแท้ฮือ ป๊าดพี่น้องเบิ่ง ขาเห็ดแม่ พูดน่ะ ปักหลายนึงจ้ะ อันนี้อีหยังนี่ มันเน่าแล้วเนาะสีนี่เนาะ <laughs> โอ้ยเนาะโอ้ยโอ้โห ดูค่ะ ป๊าด เพีย อ้าวพี่น้องข่อยคืออยากเมื่อบ้านแท้ฮึ เก็บเห็ด บ่ทันได้แล้วอยู่จ้ะ ยิ่งเดินยิ่งเจอพุ่นเด้อ ยังพ่อ ยังพ่อหลายเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาใส่ล่ะ เอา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  อือหือ โห เบิ่งแน่นะ ขยับขยับลงมาเดี๋ยวสิ ตกเขาได้นี่ <laughs> ป๊าดเบิ่งแน่นะ สุดเลยจ้ะ ปน ป๊าดแม่ โอ้ยข่อยงึด ข่อยงึดขาเห็ดเด้อ โอ้ มันโตได้เต็มที่แล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ November นี่ บางป่ามันก็กำลังขึ้นเด้อ มันก็อยู่ที่ว่าภูมิอากาศได้จ้ะเด้อ ที่นี่เขาเอิ้นว่า klimat เนาะ klimat klimat แต่ละป่าเนาะ บรรยากาศของป่าจังสีนะ โอ้ยเสียดายลืมกรรไกรเนาะ คันเอากรรไกรมานี่โอ้โห ได้ตัดขาแบบกึบๆเลยจ้ะ ตัดเป็นกอๆจังสีไหม คัก เลยจ้ะ เบิ่งดอกแต่ละดอกเนาะ โอ้ยเนาะ กรรไกรมาตัดคือสิ คักหลายเนาะ เจ๊เอากรรไกรออกจากจากตะกร้าไหม เมื่อวานนี่เห็ด ขาเห็ดอยู่เฮือน เอาตัดออก ป๊อดแม่เบิ่งขา จ้าขออนุญาตวางจังซี่ก่อนเด้อจ้า เพีย วางป๊อดเบิ่งขาเนี่ย อ่ะมันแก่แล้วตัวนี้ มันแก่มันก็กินได้คือกันได้อจ้ะเด้อพี่น้อง แล้วแต่ใจเลย <laughs> สิเก็บบ่เก็บก็แล้วแต่เลยจ้ะนี่เอาที่สบายใจนะจ๊ะทุกท่าน คุณเด้องามค่ะ อ้าวข่อยสิได้เมื่อบ่พี่น้องเบิ่งแน่นั่น ปักหลายนึงนะ เบิ่งนะ โอ้นะ ปาดบักหลาย เอาเก็บยาวๆค่ะ เก็บยาวๆ เก็บยาวๆไปนำกันเด้อจ้ะเด้อ อาจสิบ่ได้ตัดต่อเด้อจ้ะอันนี้เด้อจ้ะ กลุ่มนี้อาจสิถ่ายแบบยาวๆไปเลยเนาะ คันบ่มีหยังผิดพลาดทางเทคนิคจังซี่นะ <laughs> เว้าไปค่อยก็ได้เนาะ ปอดขาแม่พี่น้องค่ะ เจ๊ก็ถ่ายคลิปบ่ค่อยเป็นดอกเด้อจ้ะพี่น้อง อาจจะถ่าย บ่งาม อาจบ่บ่ค่อยได้เห็นชัดจังซี่นะแต่ก็สิพยายามนะคะ เนาะ โอ้เนาะปอดโถ คักหลายจ้ะ เดี๋ยวมันก็ใกล้สิมืดแล้วเด้อพี่น้องจ้า เดี๋ยวนี้มันมืดเร็วเนาะ สวีเดน มืดไว เอาถุงได้ดิใส่ถุงได้ในมือนี่ เอาถุงมั่งจ้ะ อันนี้เสื้ออันนี้ที่เจใส่ เอ่อทุกคลิปนี่มันเป็นเสื้อกันฝนได้จ้ะพี่น้อง แล้วก็ เจ plan ออกมาเลยว่าสิซื้อเสื้อสีนี่เพราะว่า สิเข้าป่า ยาม หน้าหนาวด้วยจ้ะกันได้ทั้งฝน แล้วก็ ก็สามารถเรืองแสงได้ด้วยนะจ๊ะเด้อ ข่อย มันก็บ่ได้ถูกเด้เออ เสื้อที่เจ๊ใส่อยู่นี่มัน อู้สี่ร้อยก็โค่นพุ่นนะคะห้าร้อยบ่ กับกางเกงนำแต่ว่า มื้อนี้ ก็อย่างที่ว่าเนาะ มันมาแบบเป็นแพ็คคู่เนาะกางเกงผู้ใดอยู่สวีเดนก็ไป ซื้อใส่ได้จ้ะ ปั่นจักรยาน ไปเฮ็ดงานอีหยังสินะหน้าฝนมันจะสิได้ สะดวกไปสำหรับคนที่ว่าบ่มี ใบขับขี่จังสีเนาะ เอาไว้ ไปเดินเล่นย่างป่าก็ได้ค่ะ สำหรับเจมัน ใส่ได้จิปาถะเลยจ้ะ เจนี่ใส่ คุ้มเลยจ้ะ <laughs> คุ้มขนาดจ้ะเบิ่งแน่นั่น ปาดคืองามแท้พี่น้องจ้ะ อุ้ย ดอกเพิ่นแม่คักๆเลยละนั่น เอ้ย ปาดดอกนะแต่ละดอกเพิ่นแม่ ใหญ่ขนาดเลย อุ้ยอันนี้ขออนุญาต ไป เอาออกมาให้เบิ้งข้างนอกสิได้จ้ะ เสียงเจก็สิ เบาๆด้วยจ้ะเด้อ <laughs> ไปค่ะเคลื่อนที่จ้ะ เคลื่อนที่ไปทางนี้ พูน กอย่างใหญ่จ้ะ จริงๆอ่ะเจย่างผ่าน ตรงนี้ หลายเทื่อแล้วจ้ะแต่ว่าบ่ได้แวะเข้ามาสินะ เพราะว่าคิดว่ามันบ่มีก็เลยบ่แวะ <laughs> เพราะฉะนั้น อย่าคิดจ้ะทุกท่าน เราคนเก็บเห็ดเราก็ต้อง เดินเข้าไปสอดส่องสิคะคนเด้อ อู้เจขอบคุณทุกกำลังใจทุก การติดตามเนาะทุกแชร์ทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์เลยนะจ๊ะ ขอบคุณหลายหลาย ขอบคุณหลายหลายจ้ะ โอ้ยกล่อง กล่องมันก็สิเคลื่อนที่แห้งได้จ้ะพี่น้องเพราะว่า อยากสิให้ เก็บแบบต่อเนื่องเนาะ <laughs> เบิ่งแน่นั่น อันนี้คันบ่สังเกตบ่เห็นเด้อนั่น เจ๊ก็เกือบพลาดไปแล้วจ้ะ เกือบบ่เห็นจ้ะนี่ เดี๋ยวถอนมาก่อน เกือบบ่เห็นอีหลีเด้อจ้ะ พุ่นนะ อันนี้บ่เก็บดอกค่ะเอาไว้นี่ก่อน บ่ได้เอาไปเบิดดอกจ้ะ เพีย โอ้ ใบไม้น้ำ <laughs> ติดใบไม้ไปน้ำเลยจ้ะ พยายามสลัดออกนี่แหละจ้ะยามสิเอาเข้าถุงเนาะ ถุงก็สิเก็บเต็มเต็มถุงเลยก็บ่ได้ดอกจ้ะเดี๋ยวมันเละเนาะเห็ดก็ได้ เก็บไปครึ่งถุงก็พอจังสินะ หลายอีหลีจ้ะ กลุ่มนี่หลายอีหลี ปอดแม่ อีพ่ออีแม่ข่อยหลายอีหลีจ้ะ ไสล่ะอยู่ทางใดอีก เพีย คันบ่สังเกตก็บ่เห็นเด้อจ้ะอยู่เพีย อุ้ย อันนี้มันแก่จ้ะเอ้า อยู่ตรงนี้สิตัดแล้วจ้ะ โอ้ยเก็บต่อจ้า สิว่าเก็บ อยู่กลุ่มนี่ล่ะแล้วแล้วก็สิ เมื่อบ้านนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ เพีย ป๊าด เบิ่งแน่นี่ย่างผ่าน ย่างผ่านมานี่บ่เห็นซ้ำ เพีย เจ๊บ่ได้ ไปไกลจากรถได้จ้ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งรถอยู่ไสเนาะ เบิ่งหันได้ถนนขาวๆนั่นนะ หันได้รถ หันรถเจ๊อยู่นั่นจ้ะ พุ่นแก่แล้วจ้ะ เก็บบ่ได้ แก่แก่ แก่แล้ว แก่แล้วจ้ะ เพียแก่แล้ว อันนี้ก็แก่แล้วจ้ะ อันนี้ได้บ่ไปเช็คก่อน เช็คก่อนนะจ๊ะว่าได้บ่ โอ้ยได้อยู่จ้า ได้อยู่นะจ๊ะ ป๊อด ทางนี้อีกจ้ะ บรรยากาศเย็นๆเนาะโอ้ย เจ๊อยากสิไปไอ้นั่นนะไป อยู่แถวๆแบบใกล้ๆแม่น้ำจังสีนะ ฟังเสียงธรรมชาติจังสีนะเนาะ มันโรแมนติกเด้พี่น้องจ๋ามันมืดอยู่แต่ว่า เขาจะไปผู้เดียวจังสีนะ แห่งเมืองใหญ่จังสีนะ ก็จะไป ผู้เดียวหลายเนาะ เคลื่อนเคลื่อนตัวจ้ะ เราก็จะเคลื่อนตัวอย่างแรงนะจ๊ะ ป๊าด อันนี้ อันนี้บ่ดีเลยจ้ะ แต่ดอกนี้ได้อยู่ อือหือ โห นี่ เป็นกอเลยจ้ะ ปัว เป็นกอกอเด้อ โอ้โห ยาวมาก ยาวมากจ้ะ เจ๊ก็ได้แต่ บอกว่าอุ้ย ยาวมากสิเด้พี่น้องจ้ะ เบิ่งแน่นั่น ป๊าด คักหลายไหม อันนี้เอาไว้นี่เลยจ้ะ นี่นี่นี่ เบิ่งแน่นะ อยู่ใต้มอดไหม บ่เห็นเพิ่นน่ะ โอ้โหโอ้โหเบิ่งแน่น่ะ ป๊าดกิ่งไม้ มอดจังสินะเก็บยากเด้อพี่น้องจ้า ลังเทื่อก็ดอกหักเนาะหลายท่านก็คือสิบ่ โดนใจบันไดเนาะแต่ว่ามันก็ต้องมีหัก มีอีหยังแหละมันธรรมชาติเนาะเบิ่งแน่น่ะ ใส่ถุงค่ะ เอาค่ะทุกท่านจ้า คลิปนี้เจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปจ้ะ นี่ด้วยจ้ะ แวะเข้ามาดู บ่ได้เอามา แวะเข้ามาซื่อๆมันเห็นกันเลยแบบ <laughs> เก็บไปน้ำเนาะ โอ้ยดอกนี่ไหมสองดอกนี่มันคือคักแท้นางงามนี่ไหม งามไม่ดีจ้ะ ไปค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะทุกท่านเดี๋ยวอันนี้จะเอาไปใส่ถุงนะจ๊ะ ถุงอยู่ไก่โพดเบิ่งแน่ ถุง ถุงอยู่พูนจ้ะ พูนค่ะขาวๆถุงนั่นนะ บ่ได้เอาถุงมานำ ยางแวะเข้ามาเบิ่งซื่อๆนั่นละ <laughs> โอเคได้จ้า บ๊ายบายจ้าทุกท่านจ้า